สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมรังผึ้งกรอบใบเตย หรือว่าใครจะเรียกว่าวาฟเฟิลกรอบก็ได้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยกรอบหวานพอดีเคี้ยวเพลินมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เตรียมอ่างผสมมาค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไป 1 ฟอง วันนี้วิใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 ใครจะใช้เบอร์ 2 หรือเบอร์ 1 ก็ได้นะคะ 1 ฟอง น้ำตาลทราย 190 กรัม ตีไข่กับน้ำตาลทรายค่ะ ให้ไข่แตกดี แล้วใส่เกลือป่น1/8 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา หรือ 5 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์วันนี้ใช้ตราดาวฟ้า 250 กรัม หัวกะทิกล่อง 250 กรัม สุดท้ายน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ 250 กรัม ตีคนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี ละลายเข้ากันดีแล้วไปหยอดลงเตาได้เลยค่ะ วันนี้วิใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ วอร์มเตาไว้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ร้อนแล้ว ระดับไฟที่ใช้เนี่ยก็เป็นไฟกลางนะคะ เกือบไปทางแรงได้ค่ะ ให้เราทาเนย ถึงแม้ว่าเตาจะเป็นเทฟลอนเนี่ยก็ต้องทาเนยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับผิวขนม ทาเนยเสร็จแล้วหยอดแป้งลงไปได้เลยค่ะ คนทุกครั้ง หยอดกระบวยเดียวนะคะ หยอดแค่นี้พอจะได้กรอบค่ะ วันนี้ทำแบบกรอบ เพราะฉะนั้นแป้งต้องบาง แล้วก็ปิด ผ่านไป 4 นาที ขนมของเราสุกได้ที่แล้วค่ะ ใช้ส้อมช่วยในการแคะค่ะ แล้วก็ตะเกียบดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ช้อนแบบนี้นะคะ เอาด้านใบเตยออกนะคะ อย่างนี้จะได้เห็นเขียวๆสวยๆค่ะ เอาไปพักไว้ในตะแกรง เวลาเราวางก็ให้วางแบบนี้ค่ะ และใช้ส้อมกดให้เขาอยู่ทรง เวลาเขาเย็นตัวลงเขาจะกรอบแล้วก็อยู่ทรงแบบนี้ ดังเช่นอันนี้ค่ะ อยู่ทรงแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็ไปทำชิ้นต่อไปได้เลย นี่นะคะ มาแล้ว เตาแรกมันจะยังไม่ค่อยสวยค่ะ ไฟยังไม่คงที่ พอเตาที่2ที่3ต่อไปเนี่ย จะสวยมากยิ่งขึ้น นี่นะคะ สวยเลย เห็นไหม พับลงไป เขาก็จะอยู่ทรงแบบนี้เลยค่ะ จนเย็นตัวลงก็จะกรอบสำหรับวันนี้วิก็ทำให้ดูแค่นี้ก่อนละกันนะคะ แป้งเนี่ยยังเหลืออีกเยอะค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าทำจนหมดแป้งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 15 ชิ้น อันนี้ทำให้ดู 6 ชิ้นนะคะ 3 เตาค่ะได้ 6 ชิ้นเดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่เลยนะคะ ถ้าใครชอบกรอบๆเลยเนี่ยก็ย่างนานกว่านี้อีกก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ผิวเขาจะกรอบแบบนี้เลย อร่อยมากค่ะ เวลาเคี้ยวเนี่ยจะสัมผัสความกรอบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็นุ่มๆด้านในค่ะ ลองไปทำกันดูเลยค่ะ รับรองทำกินได้ทำขายดี วันนี้เวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ